ต้มน้ำ1 ลิตรให้เดือด จากนั้นใส่เครื่องแกงส้มที่ผสมกะปิแล้วลงไป คนให้ละลาย ใส่เนื้อระกำ เกลือ และน้ำตาลตามความชอบ รอให้น้ำเดือดแล้วจึงใส่ปลาที่นำไข่ออกมาข้างนอกลงไปในหม้อ รอให้เนื้อปลาสุก ตักใส่ถ้วย เพียงเท่านี้เราก็ได้แกงส้มปลาหมอไข่ เนื้อระกำมารับประทานกันแล้วค่ะ